สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเพาะผักสลัดโดยที่ใช้ดินจากธรรมชาตินะครับ ดินที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ดินในบริเวณที่มีใบไม้ทับถมเยอะๆ หรือบริเวณตามกกไม้นะครับ เราก็จะขูดแต่หน้าดินเอาไปใช้นะครับ เมื่อเราได้ดินที่เราต้องการแล้ว เราก็กลบใบไม้ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ใบไม้มีการย่อยสลายต่อไป เสร็จแล้วดินที่เราได้มานะครับ เราก็นำมาร่อน อันนี้ไม่ต้องร่อนให้ละเอียดมากนะครับ เราก็จะให้มีเศษดินเม็ดใหญ่ๆติดไปด้วย เพื่อให้มันเป็นช่องว่างของอากาศ ในเวลาที่เรารดน้ำมันจะได้ไม่แน่นเกินไปนะครับ ดินที่ร่อนได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราร่อนได้นะครับ มาใส่ถาดเพาะให้เต็ม ค่อยๆใส่นะครับ และไม่ต้องกดดินให้แน่นจนเกินไป เสร็จแล้วก็รดน้ำตามครับ พอน้ำซึมลงไปในดินดีแล้วนะครับ เราก็ทำการบากปากหลุมเพื่อที่จะหยอดเมล็ด จากนั้นก็นำเมล็ดผักสลัดนะครับ หยอดลงไปในหลุมที่เราทำการบากเมื่อกี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดพ่นน้ำบริเวณหน้าดินให้มีความชื้นนะครับ ห้ามรดน้ำเป็นอันขาดนะครับ เพราะจะทำให้ดินไปกลบเมล็ดและทำให้เมล็ดมันไม่งอกได้ จากนั้นเราก็จะนำไปไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ในที่ที่มีแสงส่องถึง แต่ไม่มืดจนเกินไปนะครับ หลังจากเพาะได้1วันนะครับ ก็จะมีรากสีขาวๆแทงออกมาจากเมล็ดนะครับ ในระยะนี้เราก็จะนำไปไว้ในที่กลางแจ้ง แต่ควรไว้ภายใต้สแลนหรือพลาสติกกรองแสงนะครับ ไม่ควรให้เมล็ดผักสัมผัสแสงแดดโดยตรง และก็ในระยะนี้เราจะใช้ฟอกกี้ฉีดพ่น เช้าเย็นนะครับ หรือสังเกตตอนหน้าดินแห้งจะยังไม่รดน้ำโดยตรงนะครับ หลังจากครบ 15 วันนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นกล้าแข็งแรงดี และก็โตดีมากเลยนะครับ ในระยะนี้สามารถนำลงปลูกได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเป็นอีกวิธีง่ายๆเลย ในการเพาะผักสลัดนะครับ ยังไงก็ลองทำดูกันนะครับ